สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ พาปลูกขิง ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนเฮาฮาหุ่นหวนทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราอันนี้ขิงจะไปซื้อจากตลาดหรือจะขุดมาเอามาขยายใหม่ก็ได้แล้วแต่สะดวก เห็นตุ่มๆไหมจ๊ะเห็นตุ่มๆไหมนี่ ปาดออกแล้วก็จุ่มเลยนี่ เนี่ยปาดมาแล้ว ถ้ามีตุ่มๆโผล่มาเงี้ย ปาดที่เหลือค่อยนี่ ค่อยเอาไป แปะไว้งี้นะแปะไว้งี้ เดี๋ยวรากเขา จะงอกใต้เนี้ย แปะไว้แบบนี้ เดี๋ยวรากงอกตรงนี้ก็จะแทงหน่อขึ้นมา มองนี้เขาจะแทงหน่อขึ้นมา เนี่ยตัดแค่นี้เอง ตัดเนี้ยที่เหลือเอาไปกิน แปะไว้แบบนี้ เพราะไอ้ต้นนี้ก็ทำแบบนี้ที่มันแตกหน่ออะไรขึ้นมาเห็นไหมเนี่ยแตกหน่อมาแล้ว แตกหน่อมาแล้ว เนี่ยแตกหน่อแตกหน่อนะฮะ เห็นไหม เราก็ทำแบบนี้ คือตัดแล้วแปะ ตัดมาแล้วแปะแปะเลยเดี๋ยวก่อน ขิงสรรพคุณเพียบ แก้อาการท้องอืด แล้วก็ บรรเทาอาการระคายเคืองในลำไส้กระตุ้นการทำงานของระบบย่อยอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยลดน้ำหนักด้วยช่วยเพิ่มการทำงานของระบบเผาผลาญในร่างกายเขามีรสเผ็ดร้อนไง คือถ้ากินเข้าไปร่างกายสามารถเผาผลาญไขมันได้มากกว่าปกติ หามากินซะ สรรพคุณเพียบไปหมดเลยมีสารต้านอนุมูลอิสระมีทั้งวิตามินซีวิตามินบีป้องกันไม่ให้เซลล์ถูกผิว ถูกทำลาย นะบรรเทาอาการไมเกรนก็ได้ ช่วยป้องกันมะเร็งได้ เสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกายได้เป็นอย่างดี ปลูกเถอะมีคนแอบมองเดี๋ยวก่อนดูสิใครมาแอบมอง <laughs> น่ารักอะ ฮะทำอะไรอ้วน อ้วนกินอะไรนี่ก็ศัตรูพืชนะเนี่ย ฮะอ๋อเขากินหญ้าของเขาอู้ไม่ได้อัดคลิปลงให้ FC ดูเลยไม่เป็นไรนะ แม่ถ่ายหน่อยนี่ อ้วนอ้วนทำไมอ้วนอ้วนขอถ่ายหน้าหน่อยไอ้อ้วน เราว่ามีพลังงานพิเศษพลังงานบางอย่าง <laughs> แอบมองอยู่ <laughs> โถไอ้อ้วนนี่เอง นี่ตัดง่ายๆกันเอาวางก่อนวางตรงนี้ ที่เหลือเราก็จะเอาไปทำกับข้าวไง เห็นไหมเนี่ย ตัด นี่มีตุ่มๆโผล่มาแล้วไอ้นี่ก็ตุ่มๆก็อาจจะโผล่ได้แต่เราก็ไม่รู้ ว่าจะโผล่ไม่โผล่ก็ตัดอย่างนี้ได้เลย เท่านี้เอง แปะแปะค่ะแปะ กดเข้าไปแค่นี้ แบบนี้นะแล้วก็รดน้ำคือให้ดินมันแฉะๆไม่ต้องรดมากเดี๋ยวเน่า นี่ก็ได้ แกะออกมา งัดออกมา แบบนี้ แบบนี้เราจะต้องเปิด เพราะรากมันจะงอก ออกมาด้านนี้ แปะไว้นะ แบบนี้แหละจ้ะ ที่เหลือเอาไปกิน อันไหนที่มีตุ่มๆโผล่ออกมาก็แปะ นี่ เดี๋ยวเขาก็จะงอกแล้วบางทีอยู่ในตู้เย็นเขาก็งอกโผล่มาแล้วนะ เก็บไว้ในตู้เย็นน่ะ เอาออกมาเลย แปะ แปะ รดน้ำ ที่เหลือเก็บไปกิน เห็นอะไรที่มันโผล่ๆติ่งๆ โผล่ๆมาตัด อันนี้ ที่เป็นติ่งๆโผล่มาอย่างนี้นะ ตัด แบบนี้ได้เลย เมื่อก่อนไม่รู้ ฝังมันทั้งหัวเลย เมื่อก่อนโยนแล้วก็ฝังเอาดินกลบ เสียดาย ตอนนี้รู้แล้ว พอลองทำไปแล้วได้ผล แต่ เราจะบอกเสมอว่า ดินวัสดุปลูก สภาพอากาศ นะการให้ปุ๋ยให้น้ำมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นทำตามเราอาจจะตายเน่าตายหมดก็ได้ใครจะไปรู้ อันนี้เราแค่แนะเป็นแนวทางให้เฉยๆ ซึ่งเราทำแบบนี้เขาก็จะงอก รดน้ำแค่ตอนเช้าพอแล้ว สังเกตไหมว่าเขาอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆอ่ะเขาอยู่ในตู้เย็นเขายังงอกได้เลย ฮะ อันไหนไม่งอกคือเน่า เท่านั้นเองนะจ๊ะ ตัดก่อนตัด ทำไปนะ ใครที่แบบว่ามีเวลา แต่ถ้า คือภารกิจมันเยอะแยะมากมายมหาศาลก็ค่อยๆทำไป แต่ก็อยากจะให้อัดคลิป คืออัดคลิป ทิ้งไว้ในช่องอ่ะ จะได้มีปล่อย อยากพักเราตอบคอมเมนต์อย่างเดียวพอไม่ต้องกลับไปหาเพื่อนก็ได้ถ้าอยากพัก สมมติอีกช่องหนึ่งของเรา เราไม่กลับไปหาใคร ไม่หาใครเลยนะ แรกๆนะวิวมันจะน้อยลงเรื่อยๆก็ไม่ได้กลับไปหาใครก็ไม่มีใครเห็นใช่ป่ะก็ไม่มีเพื่อนใหม่ๆมาเห็น ก็วิวจะน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่เราไม่ซีเรียส เรารอคนที่รักการปลูกมาเจอเราเท่านั้นเองช่องต้อมปลูกผักสวนครัวเอ้ยปลูกผักกินเองหรือหลายๆช่องเราไม่กลับไปนะ เราจะไม่กลับไปหาใคร <laughs> เราจะรอให้คนรักการปลูกมาเจอเราเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบแต่คอมเมนต์ ยอดวิวก็จะไม่ค่อยมี ตัดไปแล้วก็แปะ นี่เดี๋ยวเขาก็ยังงอกมาแล้ว จิ้มไว้เงี้ย แบบง่ายๆนะ ปลูกกันแบบง่ายๆ พวกเราก็แค่ทำคลิปไปเรื่อยๆทำวนไปเนี่ยทำวนไปได้นะนี่เราก็เคยทำแล้ว เราก็ทำวนไปได้ เพราะเราก็จะมีเพื่อนใหม่ๆเข้ามาอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ถ้าเป็นกลุ่มคนรักการปลูกด้วยกันเขามาเจอเราเขาก็ ดูก่อนเขาดูก่อน ดูได้พูดจาไง <laughs> ฮะ ห่าวๆหวนๆอย่างเราไม่ค่อยมีใครชอบแต่เราไม่ซีเรียส เราจะบอกเสมอว่า เราไม่ได้พูดจาหยาบคาย ไม่ใช่พูดคำด่าคำ เราก็ไม่ซีเรียส อันนี้ปาดแบบนี้ เห็นมีสองด้านใช่ไหมมีสองด้าน ปาดตรงกลางนี่แหละ ตุ่มๆให้มีตุ่มๆโผล่มา แล้วก็วางแปะไว้ พอแล้ว ทำแค่นี้พอ ตึ้ง ถ่ายก่อน เดี๋ยวเราก็ รอกินแต่ พวกนี้กว่าจะลงหัวหลายเดือนนะจ๊ะ พวกขิงขมิ้น ข่าตะไคร้ ส่วนมากก็ 6-7 เดือน 8 เดือนขึ้นไปถึงจะลงหัว เวลาเขาลงหัวนะเขาก็จะโทรมๆ ต้นก็จะโทรมๆนั่นคือลงหัวแล้ว สามารถขุดขึ้นมาได้ แล้วก็เอาไปกิน แยกเอาไปเพาะด้วย ต้องปลูกเยอะๆมันถึงจะมีกิน อันนี้ ถกมากินเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่พอครับ ป้าป้าเลยต้องไปซื้อที่ตลาดมาพอซื้อที่ตลาดมาเราก็มาทำคลิปเลย หัวเขาใหญ่ใหญ่อะเราปลูกเองไม่ค่อยใหญ่นะขมิ้น เอ้ยขิง เกือบพูดผิดแล้ว นี่ ทำไปแบบนี้เรื่อยๆ จนกว่าจะหมดเรี่ยวหมดแรง เรามีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เราก็เอาจุลินทรีย์ นี่ผสมน้ำ สาดได้ ไปเร่งรากให้ เขาแตก แล้วเดี๋ยว โอ้ยลุกก็หนังลุกก็โอยหนังก็โอย ทำอะไรไม่รู้จักเตรียม นี่ เขย่านิดนึง เทใส่ไป กะเอานะ ไม่มีสูตรตายตัวอยู่แล้วช่องนี้ ไม่เคยมีสูตรอะไรตายตัว ถามว่าเราจะทำคลิปแบบเรียกยอดวิวได้ไหม สบายมาก เราอ่ะพวกเราอ่ะเรียกยอดวิวได้ แต่บางทีมันทำให้ หัวข้อบางครั้งมันโดนดราม่า ทำแบบนี้ติดผลแน่นอนทำแบบนั้นแบบนี้ติดผลแน่นอนวิธีทำไอ้นู่น 100% บางทีเราจะโดนดราม่าไง คำว่า 100% มันบางอย่างมันก็มีมันก็ทำได้ แต่อะไรมันก็ไม่ 100% ให้พูดว่าได้ผล 99.99 ก็โอเค เผื่อไว้สุดจุด01นะแบบเนี้ย เดี๋ยวใครบอกไหนบอกทำแล้วเห็นผลผมอ้าวก็บอก 99.99 ไง <laughs> เห็นป่ะ เป็นอย่างนี้แหละ เวลาเรียนการตลาดมามันก็จะเป็นแบบนี้ อาจารย์จะไม่ให้ใช้คำว่า 100% อย่างที่เห็น ตอนนี้ YouTube ก็จะ มีอะไรหลายๆอย่างที่มันเปลี่ยนแปลง ตามติดให้ดีๆก็แล้วกัน ตอนนี้มันกำลังอัปเดต เราว่าน่าจะเป็น ระบบ หลายๆอย่างของ YouTube คือหลายคลิปบางทีอัดเข้าไปมันก็ติด มีแบบ ติดแดงเงี้ย ติดเหลืองแบบเนี้ย เราว่ามันเป็นที่ระบบของ YouTube อะ เป็นไปไม่ได้หรอกที่แบบแหนแดงมันจะแบบว่าจำกัดอายุ มันเป็นแหนแดง <laughs> มันจะจำกัดอายุได้ยังไง ใช่ป่ะ ลงคลิปแหนแดงเปลี่ยนหัวข้อมันก็ยังไม่ให้เลยยังงงๆอยู่เนี่ย จำกัดอายุผู้ชม ไม่เหมาะสมอะไรก็ไม่รู้ของมันเลอะเทอะ แล้วก็ หลายๆช่องนะน่าจะเป็น ช่องน้องบีแม่บีปลูกผักก็เหมือนกันนะ ปลูกพริกในกระถางเงี้ยยังติดเหลือง คือเป็นที่ระบบของ YouTube short video ก็เหมือนกัน มันก็จะเอา short video ก็จะเป็นกลุ่มใช่ป่ะ ถ่ายแนวตั้งคลิปสั้น มันจะไปจัดเป็นหมวดหมู่อ่ะอยู่ในกลุ่มของ short video ของช่องพวกเราอ่ะ ช่องพวกเรามันก็จะจัดให้เห็นป่ะ เป็นกลุ่มๆเป็น short video เพราะฉะนั้นบางทีในขณะที่ YouTube ปรับปรุงแก้ไขบางครั้งยังไม่มีคนเห็น short video ก็มี สังเกตไหมทำไมคลิปนี้ไม่มีใครเห็น <laughs> มันจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปซีเรียส เพราะพี่ YouTube เขา ยังแก้ไขอะไรอย่างต่อเนื่องเปลี่ยนไปเปลี่ยนกลับด้วยนะเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนกลับมาอีกก็มี เราเล่นในโน้ตบุ๊กเราสังเกตอะไรหลายๆอย่างเยอะแยะเลย เพราะฉะนั้นก็ตามพี่เข้าไป ไม่ต้องไปซีเรียส ทำไปจนกว่าเราจะหมดเรี่ยวหมดแรงนะดูเดี๋ยว อีกหน่อยทำถ้ามีปัญหาเรื่องสายตาก็จะแค่ลงคลิปแล้วก็กดรูปหัวใจไม่ตรงไม่ตอบอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้ว อัดคลิปลงลงลงรัวๆ เวลาเฒ่าชราสายตาฝ้าฟาง ไปลอกต้อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้ว่างๆจะไปลอกต้อ จำไม่ได้เป็นต้อกระจกหรือต้อหิน แต่รู้สึกสายตาดีขึ้นหลังจากที่กิน อาหารเสริม ที่มีลูทีน ก็ดีขึ้น ดูแลสุขภาพกันไปทุกคน อัดคลิปโดยไม่ต้องสนใจยอดวิวจะสบายใจเข้าใจไหม อัดคลิปโดยไม่ต้องสนใจยอดวิวจะสบายใจ ลงไปเนี่ยไม่ต้องไปใส่ใจอะไรเลยของเราอีกช่องนึงเราพยายามจะไม่เปิดตัวนะ แล้วก็มีอีกหลายช่องที่เราตอบคอมเมนต์อย่างเดียวคือเราทำหลายช่องมากอะ ไปทดสอบระบบมันด้วย เราจะทดสอบระบบ YouTube ชอบทดลอง แล้วก็ชอบสังเกตเราแบบสังเกตชอบสังเกตแล้วก็ทดลองด้วยตัวของเรา มันทำให้เราได้เรียนรู้หลายๆเรื่อง การเรียนรู้ไม่มีวันที่สิ้นสุด ไม่มีวันสิ้นสุดไม่มีวันหมด มีแรงเท่าไหร่ สมองยังดีมันก็รับข้อมูลได้หมดแหละมีอะไรเข้ามาก็รับได้ ทุกคนเนี่ยอ่านออกเขียนได้เนี่ย เรียนรู้ได้หมดอะ ทุกคนมีความสามารถนะเรามั่นใจ มีความสามารถ ที่บางคนอาจจะยังไม่ได้เรียนรู้ แต่เรามั่นใจว่า ในเมื่อหลายๆคนก็ทำได้พวกเราก็ทำได้เช่นกันเหมือนเราตัดกิ่งนู่นนี่นี่มาปักชำถ้าหลายๆคนเห็นว่าเราตัดอะไรที่เป็นปักชำได้ทุกคนก็ทำได้ แน่นอน ทีนี้มันจะขึ้นอยู่กับ ถ้าปักติดทำไมของพี่ต้อมดูปักติดง่ายๆเราก็มั่นใจว่ามันขึ้นกับ กิ่งพันธุ์ความสมบูรณ์ของกิ่งพันธุ์ สมมติกิ่งพันธุ์สมบูรณ์แล้วแต่พอ ทิ่มลงดิน ปักลงดินเนี่ยปักลงดินไปเลย ดินเป็นกรดเป็นด่าง ปักไปเน่าหมดเลยทุกต้น ทุกกิ่ง ซึ่งเราถึงได้บอกว่ามันไม่มีอะไรแน่นอน เอาแน่นอนไม่ได้เลยแค่ทำให้เป็นแนวทางเฉยๆว่าเราทำแบบนี้นะตัดแบบนี้ตัดใต้ข้อแบบนี้นะปักลงไปเนี่ยมันติด ก็ใครที่ปักไม่ติดปักใหม่ ปักไปที่ดินมองอื่นก่อนมองอื่นด้วย ต้องย้ายที่ การตัดปักชำ เราก็อยากให้ทำตอนเย็นๆริดใบออกให้หมดยิ่งดี คือมันถ้าต้นไม้ต้นพืชมันแตกยอดแตกกิ่งตามตาข้อตาเนี่ย เราก็ริดใบออกหมดได้ไม่จำเป็นต้องเอาใบไว้ด้วยซ้ำ บางคนบอกว่าต้องให้เขาสังเคราะห์แสงอันนี้เราทดลองมาแล้วนะ10 กว่าปีเนี่ยที่เราปลูกมาเนี่ย เราว่ามันไม่จำเป็นต้องมีใบก็ได้ ถ้าปักติดดินเนื้อเยื่อที่ใต้ข้อเนี่ยเขาก็จะสร้างถ้าเขาแข็งแรงเขาสร้างรากออกมาเองพอสร้างรากออกมาเองเขาก็จะดูดสารอาหารไปสะสมที่ลำต้นใช่ไหมพอสะสมเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะดันแตกข้อ แตกตาแตกใบแตกยอดออกมาเอง ถ้าปักเข้าไปแล้ว ไอ้ตรงส่วนที่เราตัดปักมันเน่า มันก็ไม่งอก เน่าไปแล้วรากมันจะมางอกได้ไงใช่ไหม คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ทำให้ดูเฉยๆ สู้กันต่อไป สู้ให้ถึงที่สุด เหนื่อยก็พัก มุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาหนึ่งสมองสองมือทำเท่านั้นที่ทำให้เราไม่มีวันอด ทำไปจนกว่าสภาพร่างกายเรามันจะไม่พร้อมที่ จะทำนู่นนี่อีกแล้ว แค่นั้นเอง คือร่างกายก็เสื่อมไปตามกาลเวลา สภาพร่างกายอวัยวะภายใน มันก็เสื่อมไปตามกาลเวลา ของสิ่งมีชีวิตเหมือนต้นไม้ ต้นไม้ก็ไม่แตกต่าง ถ้าเขาหมดอายุไขเขาก็จะเสื่อมโทรม รากเน่าดูดอาหารไม่ได้เขาก็ตาย มันไม่ต่างจากคนหรอก แก่เฒ่าชราสภาพร่างกายเสื่อมโทรม ใช่ไหม กินอะไรไม่ได้ ก็เหมือนรากต้นไม้ ไม่สามารถดูดอาหาร นำไปหล่อเลี้ยงได้อีกต่อไป มันก็ตาย ไม่อยากตายก็ให้สายยาง <laughs> ใส่อาหารทางสายยาง โอ๊ยทรมาน ไม่เอา ขอไปแบบสงบสงบได้ป่ะ ไม่อยากเป็นภาระใคร ใดๆทั้งสิ้น โลกนี้ยิ่งดูยิ่งดูยอกย้อน เปรียบเหมือนละคร ร้องเพลงลูกกรุงก็จะกลายเป็นลูกทุ่งทุกที <laughs> ไม่รู้เป็นยังไง สาบแล้วไม่ขอรักใครไฟปอง คิดครองเป็นคู่ ทุกวันนี้อยู่กล้ำกลืนน้ำตา ตกใน คนเราเกิดมานะ เราไม่รู้หรอกว่าเช้าขึ้นมาวันรุ่งขึ้นเราจะได้รับข่าวดีหรือข่าวร้าย ไม่มีใครมีโอกาสรู้ล่วงหน้าได้ เพราะฉะนั้นถ้าเตรียมพร้อม รับข่าวร้ายได้ก็จะดี ฝึก การปฏิบัติธรรมเนี่ยมันเป็นการ ฝึกจิต ฝึกความคิด ฝึกหลายๆอย่างเลย ฝึกจิตใจ ใครที่ใจร้อนมากๆ มากๆ ลองไปปฏิบัติธรรม เรียนรู้ศึกษา หลายคนก็เปลี่ยน แต่หลายคนก็ไม่เปลี่ยน <laughs> ฝึกเป็น20 ปีก็ยังไม่เปลี่ยนก็มีเยอะ <laughs> โอ๊ย อย่างเราไม่เคยไปปฏิบัติธรรมอะไรใดทั้งสิ้น เราแค่เอา ชีวิต ที่ผิดพลาดในอดีตใช่ไหมเอามาสอนสั่งตัวเองไม่ให้ไปทำตรงนั้นอีกและจะไม่ไปทำอีกแค่นั้นเองมันไม่มีอะไรมาก แล้วก็ปลงปลดปล่อยวางกับชีวิต อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดชีวิตคนเรามันย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอเราจะชอบพูดแบบนี้ ชีวิตคนเรามันมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ วันนี้เรา จนมากเลย ปรากฏ 4 โมงเย็นไปถูกหวยรางวัลที่1รวยเลย วันนี้เรารวยมากเลยเรามีเงินมีทองเยอะแยะ พอวันรุ่งขึ้น มันมีเหตุการณ์ที่ จะต้องสูญเสียเงินทองมากมายมันก็มีไงใช่ป่ะ ชีวิตมันถึงไม่แน่นอน แต่ที่แน่นอนคือตายทุกคน เดินทางพวกเราเดินทางไปอยู่ที่เดียวกัน <laughs> เพราะฉะนั้นตอนนี้ใช้ชีวิตปัจจุบันให้มันดีๆเท่านั้นเองไม่มีอะไรมาก สู้ไปด้วยกัน นะจ๊ะพวกเรา ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาในช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ทุกช่องให้ความรู้ ใหม่ๆกับพวก เนี่ยคนกลุ่มคนรักเกษตรรักการปลูกมากๆไปกดติดตามนะ แล้วมือใหม่หัดปลูกพยายามลงคลิปรัวๆโดยไม่ต้องสนใจยอดวิวเอาคลิปสั้นสลับคลิปยาว คืออนาคตข้างหน้าเราก็ไม่รู้ว่า YouTube มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอีกหรือเปล่าในการจ่าย เข้าใจคำว่าในการจ่ายเงิน มันอาจจะใจดี ให้เราแบ่งยัง 50% ก็ไม่มีใครรู้อีก ทำเถอะ ทำเท่าที่มีแรงนี่แหละ เพราะมีหลายช่องก็หมดแรงไปแล้วไม่สู้กันแล้ว เลิกทำช่องไปหลายคนละ เขาท้อ 4,000 ชั่วโมงไม่มีอะไรมากท้อ 4,000 ชั่วโมง คอนเทนต์ดีๆก็ต้องโปรโมทช่องเช่นกัน เข้าใจใช่ไหมคอนเทนต์ดีๆก็ต้องโปรโมทช่อง ถ้าไม่โปรโมทช่องก็ไม่มีคนเห็น YouTube มันจับกลุ่มพวกเราเข้าไปอยู่ในกลุ่ม เกษตรจะดีมากเลย ก็รอวันนั้นก็ทำไปมีอะไรก็ทำไปถ่ายคลิปวนไปเนี่ยคลิปถ่ายวนไปได้ ถ่ายวนไปเลยถ่ายนู่นถ่ายนี่ถ่ายนี่ถ่ายนั่นถ่ายวนไป ไม่มีปัญหา ถือว่าถ่ายคนละครั้ง ไปละ ทำงานต่อ แค่นี้นะ